สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองสวยๆนะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่านกับรถกระบะ CHEVROLET COLORADO สามจุดศูนย์ LT Z เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ขับขี่ง่ายสบายคล่องตัวนะคะ ขับเกียร์ออโต้นะคะ แต่ได้ใช้รถกระบะค่ะทุกท่านเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ เครื่องแรงด้วยค่ะ รถปี ศูนย์หก เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ภาษีขาดเดือนสิงหาปี หกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งขาดไปแล้วนะคะ เล่มเอกสารมีครบพร้อมโอน ราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ตามสภาพนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ ซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนนะคะ สภาพนี้ ภายในสวยสะอาดค่ะ รถสภาพไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ เจ้าของจะเปลี่ยนเป็นรถตู้ค่ะ เลยขายออกไปนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ราคาสุดคุ้ม ท่านใดสนใจหรือถูกใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ พิกัดดูรถได้แถวเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ โทรนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ จะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารให้ชัดเจน ความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ